ไว้ เขตมอมอกับทางน้อยนอ พุทธา นี ตนเป็นบรมสีแกนเงาพรางการสะเจ้าทั้งหกเจิงลงมา ป่าสมน้อมสาลมพามพร้อมโอบอ้อมน้อมเป็นอันเนื่องอันเดียวกันตา ถ้าได้กาลยามนั้นตันทาในกาล ยามใด บันอินทาธิลาชตนองอาจได้ตาเวียนสาสัญญังทางนาฟาวานเตียนเชนตาว่าก็ยังให้หา ฝนมองกลพาไทยกาจะตกลงมา ปานเทนเทนสาลามังทางปังกะเส้นต่อสามทางอามเพียงกังเวงวาดู ลาสามปุริสาทั้งหลายยามเมื่อหายโศกโศกกา สามเพียงรานช้างเมืองหมอบสาภูโมวันทางเสนาและมนตี ทั้งเศรษฐีแรงถวยข้านายมาพร้อมฝูงโมทาโนหารฟองอาจารย์เล่นนางปานอามานพร้อมโมเนืองน้องนับฟ้า ได้ เสียบสองอ่างของเพนี้เขามีใจเย็นดีบ่เศร้าให้หำเอา เต็มดงในไผ่ดงป่าไม้ เหียมมาวาดเนื้อโนขาดใจใต้เพิงสาบายใบหล่นดอกไม้ มนมองดวงในไผ่ควางทอดสามารถห้องให้การสายุมกับจริงจ้องใจเอา บาทไทยทุนผมเย็นอารมณ์ลำบากเขตยากด้วยร้อมเท้ามาเมาบ่อเมื่อเมืองป่านมเนืองทั้งสิบนิ้วไหววางคิ้วกำไว้ สาธุ กา รเน ข้าน้อยขอวอนวานดอมสองโกมานนอกเกียนไทย ห้องให้รวมบอนอยู่วอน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 เชิญโพธรแก้มเจ้า กับทางนางน้องเอา เมียงมัดสี ตนเป็นวรมเหสีเลิศแล้ว ขอ จงให้เมื่อพันแผ่วแก่เสียพี่ด้วย ด้วยสีสาวันนี้มลา วายวันทาเวสสันตาเจ้า ด้วยบทพระคาถาวาตาวันจา โนอาเสโรรังชังวังรังชังกาเลงทาโน มพอดังนี้เป็นข้าว นา ตั้งแต่พระบาทเจ้าเจรจากหนีเมืองมา ตั้งแต่พระบาทเจ้านี้เจรจากเมืองมา ทางเครื่องใจไฟ เหตุว่าพระนี้เมื่อบ่ได้สิเสินเจ้าแผ่นธานุ นาเชิญพระนี้เมื่อเป็นเปลี่ยนคำปากเกเก่าเชิญพระนี้เมื่อเป็นเจ้าเจียงจอมพ้นผ่านสากลแดงล่างไพพางมเสนาเมืองให้ยนสร้างเหียงพันเพว เชิญพระนี้เมื่อสถิตปราสาทแก้วไอ้หงเฮืองทองเชิญพระนี้ เมื่อชมหกหมื่นพันนมนาเชิญพระนี้เมื่อเป็นเจ้าสีพี่อุโปสองกษัตริย์เต นี้ บอกวันพาเสียลาเสียปานาก้อนไว้ ให้มันสาวรับเป้าสู นนะเชิญพระนี้คืนเมื่อปวงปองคืนเมื่อเลี้ยงไฟฟ้าเชิญทั้งโลกสะไพลากะนางแก้วนะเมียงมัดสี เชิญพระนี้คืนเมื่อหาพจนี แม่ออกตนแก้ว กับทางสองพันแพ้วพญาพอรปิตาเชิญพระนี้คืนเมื่อเลี้ยงลูกทาลาการกหน่อยอ่อนเชิญทอนเท้ากะเมื่อตัว ว่าพายพน เชิญเดี๋ยวนี้ยาสุนานเชิญพานีขึ้นเมื่อห้องวิชัยยนต์บนปราสาทเชิญมาลาเจ้า เดี๋ยวนี้ยาสุนานสร้างสิปาศิลานครวิมานท้องไว้ทั้งเมืองใหญ่ส่วนเป่า สร้างเสียละเผาเสือทั้งบ้านให้มองเศร้าว่าเก้ามองนะเชิญพระนี้เมื่อปุ่นปองของเมืองเลี้ยงไผ่ฟ้างามยิ่งนากว่าเจ้าสวรรค์ตาประเพณีอัญญาธรรมดอกดังเก่าเป็นเท้ารอกสองที่ ช่างคติ อย่าป่าพัง เน นะ สามเสียพองคาถาทวนเน จบกระบวนดอกบานเอว ธูปเทียนทองดอกไม้แก้วถวายแนว นะ เสียวไว้ลงนั่นละนะ นอ อยู่ โอ นอม สาธุ